วันนี้มีคลิปพิเศษคุยหลังเกมด้วยห้ามพลาดนะครับ เรื่องของเรื่องคือร่างสคริปต์และแม่งยาวเกิน เลยคิดว่าแยกคลิปก็น่าจะดีกว่า ในวันนี้ก็จะคุยก่อนเกม NBA Playoff ทั้งหมด 3 คู่ เกมนี้ Brooklyn Nets จะปิดซีรีส์ได้หรือเปล่า รอดูกันครับ ส่วนรายละเอียดเราไปคุยกันในคลิปดีกว่า ไป let's go สวัสดีครับ พบกับ NBA Non-Stop ครับ วันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมกัน ยังอยู่กับคุยก่อนเกม NBA Playoff รอบแรกนะครับ โปรแกรมทั้งหมดก็จะมี Boston Celtics ไปเยือน Brooklyn Nets Denver Nuggets เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Portland Trail Blazers และ Los Angeles Lakers ไปเยือน Phoenix Suns ครับ คุยหลังเกมวันนี้ก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ อ่ะ เราไปคุยก่อนเกมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมโปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ คู่แรกเราไปกันที่บาร์เคลย์เซ็นเตอร์บรุกลินเนสรับการมาเยือนของยักษ์เขียวบอสตันเซลติกเวลา 6 โมงครึ่ง ตอนแรกก็ยังลังเลอยู่ว่าจะคุยคู่นี้หรือว่าคุยคู่พอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์กับเดนเวอร์นักเก็ตดี มันเดือดทุกคู่จริงๆ เรามา recap เกมที่แล้วกันเล็กน้อยครับบอสตันเซลติกโดนบรุกลินเนสทุบคาบ้าน เป็นการต่อสู้ของ 2 ตัวทำแต้มหลักของทีม ระหว่างเควินดูแรนต์กับเจสันเททัม โดยทางด้านดูแรนต์กดไป 42 แต้ม แต่ดูแรนต์ยังมีเออร์วิงช่วยไป 39 แต้ม แต่เททัมไม่มีใครเลย และเจสันเททัมกดไป 40 แต้ม ยังพัฒนาได้เยอะเลยครับสำหรับเจสันเททัม เรามาดูความพร้อมก่อนเกมกันครับ เริ่มจากบอสตันเซลติก พวกเขายังต้องรอเช็คความพร้อมของการ์ดตัวเก่งเคมบ้าวอลเกอร์กับ big man ตัวสำรองโรเบิร์ตวิลเลียม เกมที่แล้วก็ไม่ได้ลงเล่นทั้งคู่เลยนะครับ โดย 5 ตัวจริงในเกมนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย โดยมีเจสันเททัมเป็นศูนย์กลางในเกมรุก และได้อีแวนเฟอร์นิเย่ช่วยเสริม ทางด้านเกมรับได้มาคัสสมาร์ทเป็น frontcourt และทริสแตนทอมสันยืนเป็นเซนเตอร์ ตำแหน่งที่ขาดหายไปของเคมบ้าวอลเกอร์ ก็ได้โรมิโอแลงฟอร์ดก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่น 5 ตัวจริง ถ้าเกมนี้เคมบ้าวอลเกอร์ไม่ได้ลงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าโค้ชแบรดสตีเวนจะปรับเปลี่ยน line-up อีกหรือเปล่า ไปด้านความพร้อมก่อนเกมของเจ้าบ้านบ้างบรุกลินเนสผู้เล่นตัวหลักทุกคนพร้อม นำทัพโดย Big Three เควินดูแรนต์เกมที่แล้วกดไป 42 แต้ม ด้วย field goal ระดับ 70%ยิงลูกโทษ 3 คะแนน แม่งยิงลงทุกลูก โอ้โห ปวดหัวเลยกู โหดเกินมนุษย์มนา และ Big Three คนที่ 2 คารีเออร์วิงกดฟอร์มโหดเช่นกันครับทำไปได้ 39 แต้ม 11 rebound เป็น double double และ Big Three คนที่ 3 เจมส์ฮาร์เดนกดไปเบาๆ 23 แต้ม แต่ assist ไปถึง 18 ครั้ง เยอะมากเลยครับ เป็น double double เช่นกัน Starting Line Up อีก 2 คนก็ยังคงเป็นเบลคกิฟฟินในตำแหน่ง big man และโจแฮร์ริสเป็น shooter ของทีม Line-up นี้ดูลงตัวจริงๆครับ เกมที่แล้วบอสตันเซลติกก็ทำได้ดีแล้วนะครับ แต่เททัมแบกไม่ไหวจริงๆ แล้ว Big Three ก็ได้มาผีเข้าพร้อมกัน3คนอีก ทำรวมกันไป104แต้มโหชิบหาย เกมนี้ถึงแม้ว่าจะได้เคมบ้าวอลเกอร์กลับมาลงสนาม แต่ดูจากฟอร์มที่ไม่ค่อยดีของแก คิดว่าผลการแข่งขันก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ฝรั่ง ยักษ์เขียวโดนทุบ จุดจบของซีรีส์ และคู่ที่ 2 แชมป์เก่าลอสแอนเจลิสเลเกอร์ไปเยือนรัฐแอริโซนาพบกับฟีนิกซ์ซันเวลา 9 โมง เหมือนซีรีส์นี้จะไม่จบง่ายๆแล้วนะครับ เมื่อ big man ตัวเก่งของเลเกอร์ anthony davis ได้รับการยืนยันจากนักข่าวหลายคนเลยครับ ว่าตอนนี้ AD ยังไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ นี่มึงเป็นทวิตหลักของเลเกอร์นะเว้ย มึงยัง retweet จากนักข่าวเลยเวนมึงไม่โพสต์เองวะ ว่าลูกทีมมึงได้ลงไม่ได้ลงชิบหาย และยังไม่หมดแค่นี้ครับเลเกอร์สยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของ KCP คานเทเวียส คาเวลโป๊ปแต่ก็คิดว่าน่าจะได้ลงนะครับ เพราะเกมที่แล้วแกได้พักผ่อนเต็มที่ ใน starting lineup เกมที่แล้วก็มีเวสลีย์แมทธิวที่ได้ลงแทน KCP ดูยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อ่ะ ทีเด็ดของแกคือการลงมาเป็นตัวสำรองจริงๆนะครับ และเดนิส ทรูเดอร์ในตำแหน่ง point guard เกมที่แล้วก็ดูเงียบๆทั้งเกมครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์โค้ชแฟรงค์โวเกิลเลือกใช้อังเดรดัมมอน และผู้เล่นตัวแบกในยามที่ทีมขาด anthony davis lebron james ต้องรอดูเลยครับว่านับรอนจะแบกไหวหรือเปล่า ในตำแหน่งที่ว่างของ anthony davis สื่อคาดว่าน่าจะเป็นมหาเทพคายคุสมาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ อย่าให้เทพคุสมาจุติขึ้นมานะมึงรู้เรื่อง และทางด้านความพร้อมก่อนเกมของฟินิกซ์ซันแน่นอนครับ ยังต้องรอเช็คความพร้อมของ point guard ตัวเก่าคริสพอลเขายังไม่หายบาดเจ็บ 100% แน่นอน แต่ผู้เล่นตัวหลักคนอื่นยังพร้อม เดวิดบูเกอร์ในตำแหน่ง shooting guard ในเกมที่แล้วความร้อนแรงหายไปเล็กน้อยครับ แต่ก็เล่นได้ดีตามมาตรฐาน ในตำแหน่งเซนเตอร์ได้เดียงเดเอตัน ฟอร์มก็ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับ และยังได้เจคราวเดอร์ในเกมที่แล้วเด่นทั้งเกมรับเกมรุกเลยครับ ในตำแหน่ง small forward ก็ได้ไมเคิลบิดเจสลงสตาร์ทเป็นตัวจริง โดยรวมฟีนิกซ์ซันดูพร้อมกว่าก็จริง แต่ไงก็ประมาทแชมป์เก่าอย่างเลเกอร์ไม่ได้แน่นอนครับ มองว่าเกมนี้เดียงเดเอตันสนุกสนานแน่นอน เพราะเห็นได้ชัดเลยครับว่าอังเดรดามอนเอาเอตันไม่ค่อยอยู่ แต้มอาจจะขาดตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยนะ แล้ว lebron james ค่อยมาเร่งเครื่องในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็คิดว่าน่าจะไล่ไม่ทันอยู่ดีฟีนิกซ์ซันน่าจะเข้าวินเอาชนะไปได้ นี่มึงฟันธง quarter ต่อ quarter ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ นับรอนแบกไม่ไหว รอหวานใจ AD มาช่วยแบก และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ NBA Playoff มีคุยก่อนเกมทุกวันห้ามพลาดนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้ เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้ โปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ